สวัสดีค่ะดรุณีรุ่งเรืองผลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Darvid Property Service นะคะ วันนี้ดาวิดเรานำเสนอทรัพย์ของสถาบันการเงินค่ะสำหรับคนจังหวัดปทุมธานีนะคะ บ้านฟ้าปิยรมย์ เลคแอนด์พาร์คเฟส 3 ปทุมธานีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์หรูค่ะ เดิมเนี่ยเขาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เป็นพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ โครงการหมู่บ้านบ้านฟ้าปิยรมย์เลคแอนด์พาร์ค 3 เนี่ยนะคะ ข้อดีของเขาก็คือหน้าหมู่บ้านมีตลาดค่ะ เดินทางสะดวก ลงจากวงแหวนนิดเดียวนะคะ ก็ถึงหมู่บ้านแล้ว โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาค่ะ ถ้าเราวิ่งจากกาญจนาลงมาประมาณสักไม่เกิน 3 กิโลก็ถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ ติดถนนและเป็นโครงการที่ใหญ่มากเลยค่ะ หมู่บ้านฟ้าปิยรมย์อันเนี้ยเป็นเฟสที่มี lake และ park ที่สวยงามมาก โครงการนี้จะมีหลายเฟส ข้อดีอันแรกคือตลาดที่ติดถนน น่าอยู่อาศัยมากเลยค่ะ ร่มรื่น ความปลอดภัยสูง บ้านหลังนี้นะคะ ราคาที่แบงก์เปิดไว้นะคะ 4,840,000 บาท แต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นรีบเลยนะคะ 3,750,000 ค่ะ เงื่อนไขสำหรับผู้ซื้อจะมีค่าโอน ค่าอากร ค่าภาษีไม่เกิน 6.3 ผู้ซื้อออกนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมีการวางเงินเสนอซื้อ 5% เราจะทำการ pre-approve คุณก่อนว่าคุณสามารถที่จะซื้อบ้านหลังนี้ได้ในสินเชื่อ 100% ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจทำเลถนนลำลูกกาค่ะ ตุ้ยอยากจะแนะนำนะคะ หมู่บ้านบ้านฟ้าปิยรมย์ เลคแอนด์พาร์ค 3 ถนนลำลูกกาค่ะ ถ้าต้องการชมบ้านหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตุ้ยค่ะ 081-625-6628 ค่ะ